การที่วาดคาร์บอนเนี่ยมันจะดีกว่าดินสอดำนะฮะมันจะ soft มันจะ soft กว่า มันจะนุ่มกว่า ดีกว่าดินสอดำดินสอดำความเข้มมันทำไม่ถึงอย่างนี้ผงคาร์บอน ผงคาร์บอนมันจะใช้พู่กันจีนไล่มันจะนุ่ม soft เราก็ถูๆนะฮะ เราก็เก็บเงาให้มันเข้มๆก่อน ด้านเงาเนี่ยเราต้องเผื่อเงาสะท้อนด้วยนะด้านเงามืดเนี่ยเราต้องมีเงาสะท้อนนะต้องเว้นไว้หน่อย เว้นหน่อยให้มันมีเงาสะท้อนหน่อย มันจะไม่ มันก็จะมีความสวยนะฮะเราจะเน้นเงาไปเรื่อยๆ อย่างนี้ อันนี้ใต้ลูกเนี่ยใต้ลูกต้องเงาจะเข้มหน่อยเราก็เน้นไว้ไม่ให้ที่เราเมฆไว้ไม่ให้มันหายนะฮะ ใต้ลูกนี่มันเงามันต้องเข้มอยู่แล้วล่ะเราสามารถจุ่มเยอะๆได้เลย สำหรับคาร์บอนนี่สำหรับเหมาะคนที่วาดใหม่ๆเหมาะมากเลยนะประหยัดด้วยนะ กระดาษลงก็ไม่กี่ตังค์แล้วก็คาร์บอนก็ถูกมาก เอาหลอดดีๆย่อดีๆก็ไม่แพงมากนะฮะ ไม่ หลัก10 บาท สามารถวาดรูปได้เยอะด้วย